สวัสดีจ้าคอยนี่
อ่ะลองเปิดกล้องมึงดูเปิดกล้องมึงดู บอสเจ้าของช่องนะ
สวัสดีจ้าเป็นผู้พ่อกับเจ้ตุ้ยตุ้ย ย่อแห่งของน้าลูกแล้วเฮ้ย
<laughs> มันเป็นอะไร <laughs> สบายดีทุกคนพานางตุ้ยๆมาช้อปปิ้ง
ซอยมิกกี้ไอ้พ่อมบอ
นี่เราแซวแบบนี้
อืมแบบนี้แล้ว
ยังมาพร้อมจ้า
อืม
อันนั้นเอาไปเอาไปให้คอลาอันนี้นะ
<laughs> ไปพี่น้องมาเขมราฐมื้อนี้ พากันมา ซื้อของนะฮะ
ร้อย
ไม่ เอา ฝากโอ้
เคียง
ป๊าด ไม่แพงนะขนาดนี้
ครับ
ไม่แพงแต่ไม่มีปัญญาเอากลับ
แต่ว่ามันหนามันหนากว่าบ้านเรา
มันไม่มีปัญญาเอากลับอะ โอ้นี่ดอกดาวเรืองขอยไม่ได้ดอกซ้ำนี่แหละพี่น้อง
นั่งยุ่งแถวผู้บ่าว
ลังนี่โนดเอามาเลย
เป็นอะไรเป็นอะไรเขาบ่มาบ่
มันลอยแล้วเขาไม่ได้มาเป็นปีแล้วเฮ้ย
แน่ฉันว่าแล้ว
เอาเรียกก็ได้จ้า
เออมันแพง ไปไป
เฮ้ยบางผู้ตั้งลังเด้อโนดเอามาได้ไหม
<laughs> อยากลอยบ่
มามันลุกแล้วจ้าว่าลุกแล้ว
<laughs> เออเสียงเพลงกลับมาหยองๆเนาะพี่น้องเนาะ
คันใส่ที่เรื่องอะไรข่าววัดบ่ได้ข่าววัดสิบปีกาบ่ได้บุญคือเก่าของเขาบ่อยากได้แต่ว่า
อื ม เออ นั่นนั่นบ่ ถอยเกิบไม่ผู้ละคู่ละคู่พี่น้อง
เอาแบบนี้ไปใส่ก่อน
อันนี้มันคือของแท้ลูกมันออกใหม่
เท่าไหร่นี่นะ
สองร้อยแปดสิบธรรมดาขายสองร้อยเก้าเก้า
อืม แต่ตกลงตุ้ยน่ะจะเอาตัวใด
เบา มันคือของแท้ลูก มาลูกใช้ตรงให้ลูกสาวสิละ
ข่อยก็บ่อยากได้ชี้คือของจุ๊บเจ้านี่แหละแต่ว่ามันคืออันนั้น
ไม่เสี่ยวแบบไปเปลี่ยน
เอาเนี่ยนี่มันออกใหม่เนาะ
ไอ้แขกเอาหน่อย
มันคือของแท้ลูก
ไม่มีตังค์
ใครก็ซื้อแต่แนวนี้ไม่ได้เอามา
ว่าจะมากดเอ ทีเอ็มแต่ไม่ออกกดแล้ว
<laughs> เป็น
ธนาคารอายัด
เป็นเป็นอะไรธนาคารเจ้าน่ะอยู่ไส
ธนาคารอายัดไม่มาเลย
บ่ ไอ อันยุบไปหลายหลายปีแล้ว <laughs> แล้วมาให้ข้อยกู้หน่อยเด้อ
งาม
นี่บ่ให้ข้อยกู้นำแหน่ <laughs> อย่าให้อย่าให้ผู้ไกลหลายกู้นั่นให้ผู้ใกล้ๆแหน่
งามเลยบ่น้ำ
อันนี้มันออกใหม่ลูกเขากำลังฮีนมันคือของแท้ลูก
อ
คือืคู่ละ
ม
อันของแท้น่ะคู่เท่าใด
แปดเก้าร้อย พันเอ็ด
ตุ้ยอพันเอสละตุ้ย
มันออกใหม่
นุ่มเนาะ
อืมมันนุ่มนุ่มมันบ่แข็งคือแนวนี้
แล้วมันบ่ได้ชี้กูอยากได้นั่นได้ซะนี่มันน้อย
นี่
คู่ใหญ่บ่มีบ่อันนี้นะ คู่ใหญ่บ่มี
ใหญ่เบอร์เก้า
สูงสุดเบอร์เก้านี่
บ่เก่าก็บ่พอดี
ได้ใส่เบิ่งหันใส่ว่าบ่พอ
ได้แล้วบ่เอ้ยสิ
ตีนข่อยใหญ่
ใหญ่
เอานะแม่อีน้อย
เอาขยับ
มึงอย่ามาส่ายหัว บัดนั้นถ้าว่ากูก็อยากได้อยู่เกิบคือของมึงว่ะ สองร้อยกว่าบาทแต่ซื้ออยู่สองร้อยบาทมันแพงอยู่เด้อ
โอ้ยเบอร์เจ็ดบ่ได้บ่เบอร์แปดนี่มันใหญ่โพ
<laughs> เป็นอะไร อืม
หมายความว่าได้เด้อ
บ่ วนไปวนมาอยู่ได้จักคู่เลย
สองเจ็ดตุยเอาโลดถ้าได้อย่าพาอย่าพาไอ้เบิ่งก็โอ้ยมันบ่ถือใจได้
เออ
พูดพูดมาจะพูด
เออเออ
เอาเอาคู่กัน
อืม
น่ะจะได้คู่
อืม
ก็บ่ได้ได้ ได้คู่
เออ
เล่าหอยอยากได้แบบ
เฮ้ยมึงจะเอาสีผ้าบ่คือบอกสีเขียว
อันใดใส่สีเขียวเลย
สีเนี่ย เบาเนาะ ใส่นี่ก็ว่าของแท้เลย
บ่ยังคุณแม่ตัวฮะว่า
อืม
บ่ได้ตัวใด
ให้ได้ก็เอาเฮ้ยมันคืออยู่บ่จะใส่แล้วสิบ่เป่งเป๊ะเป่งเป๊ะบ่ คนน้อยไปใส่เกิบใหญ่เนาะเฮ้ย
ใช่ดีนะ
นี่จะเอากับอัน
โอ้ขนาดเบอร์หกเบอร์เจ็ดนั่นนี่
เงินมีแค่หาร้อยสองคน
ก็ซื้อใส่อยู่เด้อนะเฮ้ย
นี่เลยโทรศัพท์
ฉันมีอยู่สามสี่คู่
บ่
ได้เยอะเงินแล้วแหละ
ยังแล้วเงินอยู่นำเจ้าเฮ้ยขอมันสองร้อยกว่าบาทนะ
สีดำก่อน
ตกลงเอาแบบไหนเจ้านะ
อันเฮ้ยมาเบิ่งใส่ไข่แน่ใครอยากเอาเกิบคู่ได้เฮ้ย
ตัวนี้มันอันนั้น
เอาตัวไหน
มีแต่ดำ
มันเป็นแบบเก่าเลยเพราะมันใช้เก่าใหม่
เนาะ แล้วก็มันถอดตัวเนาะ แล้วมันบ่คงนำเร็วเนาะ
พี่น้องเดี๋ยวเอาเกิบซะก่อนนะจึงสิพากันไป หาซื้อนู่นนี่นั่นนานๆมาทีหนึ่งอะนะทุกคน
ได้สองคู่นะ
ยังกันอยู่ไวๆอยู่เอ้าเอ้า
เบอร์เจ็ด
เจ็ดอยากได้เบอร์เจ็ด
นะสีเหลืองอีกเลย
โอ้ยเลือกกันเรื่องเฮ้ยเอ้ยอืม
คอยก็อยากได้เบอร์เจ็ดกันมันเป็นไปได้นี่มันเบอร์แปดนะ
น่ะ
มันก็พอดีตีนมากหรอวะอยากได้น้อย
เสียเบอร์หกหมดแล้วได้สีแดง
คอยเสียเบอร์ห้านี่
โอ้ยตีนเพิ่นจะมันน้อย แล้วฉันก็เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองซะจ้ะ
ได้
เออ
ไม่ใช่เบอร์เจ็ดนั่นแหละเขาเบิ่งแน่คู่ได้ได้เบอร์เจ็ดนะคอยก็อยากชบเลย
โอ้ยสีเหลืองมันสิตีกัน
นี่สีเหลืองเบอร์เจ็ด
เฮ้ยมันคือเนี่ยคู่แต่
โอ้ย
นี่แต่ตัวนั้นเบอร์หยัง
ชื่อสีเนี่ยคู่นะบอกข่าววัดชิป
สีแดงตัวนั้น
แน่นบ่
รุดให้หนูเนี่ยค่ะว่าสิ
ถ้ามันแค่หนูสวยหนูก็คุณ
บ่ รุดรุดให้หนูเนี่ยค่ะว่าสิ
สวยต้องมาต่อคุณแม่ สวย
ไป รุดให้
ปู่คุณแม่
อื มขอบใจหลายๆเด้อ
หนูก็บ่เคยแม่ฮีหนูก็อยากได้
ไม่ได้ก่อยก็ได้เป็นอันผู้ถือของอันนั้นได้
เพิ่นก็มาใส่ทงตัวเดียว
เอานะว่าสิใส่เกใส่ใส่คู่ไหม อืม
ร้อยละสิ
เขาอะไรมาให้มึงยืมมึงยืมให้กูมึงคือให้กูยืมบ้า
นี่ครับทำงานมือนี่แต่มืออื่นจ้าง
เออได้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 
เขาได้ตาเหือ
มึงสิได้ดอก
กูกระลุกได้
เฮ้ย
เจอเห็นเพิ่นม่วน
ถ้าอยากได้ยังบ่มียังก็ยืมเลยเด้อลอยละเจ้านี่มันให้มือนี่นั่นเมื่อเดินออกจากใจ
เพราะว่าม้าและลุกเนี่ยเกี่ยวเลยจะเอาไล่ยินได้มองอันดอกเบี้ย
อืม
เออ
ไปมานี่มาลูกมานิ่มนิ่มเพราะว่าประแดกกันเลย
ตุ้ยมึงจะเอาอยู่นี่สิซื้อให้นี่
โยกันมูซื้อให้ไผสิบ่อ้าวไผสิปฏิเสธของทาน
ตุ้ยมันคือถือแต่ตุ้ย
อ้าวตัวละห้าสิบบาทนึง
มาเลือกอันนั้นแม่ชุดนี่
ส่งเสื้อให้ไผสิบ่อยากได้เนาะ
ค่อยสิใส่ได้บ่
เสื้อแต้มปุ้ยพี่น้องห้าสิบบาทเอง
เฮ้ยมันเปลี่ยนตะนุ่งยุคก่อนนะ
ตุ้ยตุ้ยสีเขียว
งามเนาะ
ให้เสียงนุ่งเสื้อผู้ชายมาจากเชื่อลูก
โอ้ยเสื้อมันจากนุ่ม
เฮ้ย
ตัวละห้าสิบบาท
ไอ้คนนุ่งมันคือยุ
แรกแล้ว
อุ้ยมอยกระท้อนมันโหลด
คือบอกคือกับมูซื้อให้ปฏิปฏิเสธเฮ็ดหยัง
ฮะละเอาวะ
นะเฮ้ย
เดี๋ยวเรามึงอยากได้ตัวใดตัวชุดห้าสิบบาทนะ
เออกูก็อยากได้ชุดนี้แหละ
อืม
มึงอยากได้เอา
ฮะแล้วแต่นะฉันมาฉันมีแล้วสามสี่ตัวแล้วไง
ก็เธอไม่ใส่ไง
เออ
เออสิเอาราคาถือนี่แหละ
มันมีแต่รุ่นเดียวดิบอส
อุ้ยรถแน่นอนที่นี่เนาะ
แม่งตาย
โอ้ยคุณแม่มอจากเสียมาเห็นยังให้ละโกนทิม
มันมันยุเนี่ยนี่
แม่ สามโลจะเอาไปขายอ่ะสักสิบโจนี่ได้ปะรถไง
แม่ก็แม่ได้สามบาทแม่ได้สามบาท
เอ้าข้าวสองบาทห้าสิบพอ
เนาะกินเปอร์เซ็นต์ของกันได้ลูกแม่เอาน้ำตกแก่กันแม่
พ่อคนดังก็ดีคันตัวนึงที่เท่าไหรคุณแม่
อันนี้ลูก
คันบอกส่งน้อยไม่ได้เท่าไหร่
มึงจะไปหาถอดออกเอาเบิร์ดมาตรง
อ่างกลางใจ
จากนี้ไปหอดนั่นลูกไปราคานี่ลูกนี่ตัวนี้
เฮ้ย
ไปกันเลยนะเสียพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าเขาคุณนา
เธอมีผู้ซื้อให้กับสิปฏิเสธให้เนาะโอ้ยแค่
เอาแล้วซื้อมันจะหาสิบบาท
เขาจำซื้อจำซื้อเพจแล้วก็ได้
ได้มีซองเลย
ของว่าอย่างวะฮะ
เจ้าลงคนนี่นี่เออเราลง
อืม
เขาคนได้เท่าไหร่
ว่าแม่นอยู่นะ
นี่เนี่ยมันเสือต้องอันลงจับหมอ
โมเมนเนี่ยค่ะเสียไม่นี่แหละค่ะเสียปุ๋ยเสียทำงานไหมลูก
ถ้าสิบ่เฮ็ดคนที่แรกไปบ่เฮ้ย
อันยูทูบทางลาวจ้ะโอ้เออมึงผู้บ้านมึงอันนี้เนาะเจ้าก็ได้เงินที่ดำยูทูบแม่บ่ได้เงินแม่บ่ผ่าน
เนาะเอาหน้า
เหมาเป็นเหมา
ขาดคนละเบิ้งหลาย
จักตัวเจ้านะ
คุณแม่เสื้อนี่แซ่บตัวลอยได้บ่
จะไม่มาโต้ ตุ้ยเจ้าคือสิโต้แท้
เฮ้ยเนาะ เขาก็อยากต่อแต่ว่าเฮ้ยเนาะ
<laughs> ต่อเก่งๆไม่ใหญ่อันนี้
เป็นแต่ใส่ย้อย
มันกะ
มึกกันเด้อ
ต่อละโลด
ให้มันถือใจลูกๆซะ
อืม
เออให้มันถือใจที่แม่นี่ล่ะ
แต่ใส่อยู่แล้วนะเฮ้ยเล่น
อืมก็พอใส่อยู่
มีแต่เสื้อบ่
มันหักมันขาวโพดนี่ก็อยากได้อยู่มันขาวโพดนี่
บ่ค่อยมาข้อหาตัวข้อกลมนั่น เออข้อกลมไปน่ะงามอยู่
ตาดีเด้อหนูก็เบียจับบังลูกอ่ะ
ทาดีนั่นแหละจะมาซับตัวลอยขายอยู่บ่
นี่นี่นี่ข้อนี้ก็ได้ที่ที่ข้อนี้
ตุ้ยเจ้าเหมาฮอนพ่อได้ไปธาตุพนมเจ้าจึงมีได้เบะมาเออ
ไปเบิ่งกัน
ขามมองไหนลูกขามทางไหน
หึ
ขามมอง
ทาประซุ่ม
บ่แม่นอันทางไทยนี่แม่ขามมองไหนท่านี่แม่นบ่
เออทาประซุ่มเจ้าจักตัว
เขาได้ตัวนึงแล้วเจ้าจะเอายุเดี๋ยวนี้
คอยจะได้เบอร์เอ็มพุ่นไปเอาทั้งพุ่น
เบอร์ยังไงนั่น
เบอร์เอ็มนั่นนั่น
เบิดเมือง เบิดเมืองเบอร์แปด
เบอร์ข้อมันนั่นเบอร์ เอ็ม ด้วยเบอร์ เอส
เบอร์เอ็มครับตอนนั้น
เออนี่ฉันอยากได้เบอร์น้อยฉันก็อยากได้เบอร์ใหญ่
เบอร์เอ็ม
แม่แล้ว เอ็กซ์ แอล นั่นล่ะ
จะมาโคตรดังจะมาขายเครื่องบัดนี้ บ่
อ้าย
หืม
ดังไฟว่ะว่าแม่นดอกเจอคนผิดซื่อๆดอก
อย่าบ้าเว้าก็จื้อทั้งผัวทั้งเมีย อืม
จื้อตอนแรกก็ไม่จื้อบางเมื่อกี้นี่ค่อยที่เป็นผู้แจ้งก่อนหมู่
บ่คอยบ่ คอยบ่
เออ
คอยบ่กล้าทวง
เป็นยังจะบอกแก่กันจะจื้อคือข่อย
คอยบ่กล้าทวง
เฮ้ยมันคือแผนการของการซื้อของมา
ไปใช้กับวัน
เฮ้ยว่าไปว่ามานี่กูก็ยังสิได้แซมตัวลอยอยู่
ปวดหัว
อันนี้มันผม
เล็กเข้ามาเล็กเข้ามาล่ะนี่นี่เขาก้อนแล้วเด็กสุดปวดแต่ว่า
มาเด้อมาเด้อร้านดังเด้อไปอยากได้เด้อ ดังก็ไม่เป็นดังธรรมดาเด้อ
อืม
งาม
ไม่ใช่สินะ คือว่ามาเมาอันเสื้อผ้าลาดเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเพิ่นไป รับมาขายนะทุกคน
กูชื่อลูกไว้แล้วบัดนี้
อ้าว
กูชื่อลูกไว้แล้ว
เออ
เรื่องมันบอก แม่ชื่อลูกไว้แล้วบัดนี้
อันนี้ อีคารา
แม่นี่เป็นอาชีพตัวยกตัวแม่ชื่อเลยนะแม่
เออ
นั่นนั่น
โอ้น้ำตาแตก
อึ้งนะมันอยู่เวียงพุ่น
อันนี้ไม่ยังสนิทไม่ยัง
อันนี้อีตุ๋ย
อีตุย
จ้าอันนี้อีกันค่ะ
เออ
งามนะ
มันก็งามอยู่
ไม่มีลูกไม่มีไซส์ใหญ่
อันนี้เบอร์เบอร์ใหญ่
อืมพอช่วงเฮาขาลูกค้าก็หลายเนาะพี่น้องเออ ผมพึกพึกได้พี่น้องเอ้ย
นั่นพอนุ่งกันนี่
โอ้คุณแม่ ลูกซื้อหลายเลยได้นี่
แม่ขายถึกแล้วลูกล่ะ
อุ้ยลดให้แน่จักสิบเช้าก็บ่ได้บ่
บ่ได้อย่ามาต่อยแม่แม่ขายถึกดีลูกเช็คราคาเบิ่งร้านอื่นได้เลยแม่ขายถึกกว่าหมู่
จักโตเหรอของข่อยนะ
อ่าแปดตัวครับ
แปดโตจักบาท
ที่ร้อยครับ
โห
เฮ็ดคลิปเดือนเดียวกับกายแล้ว
โอ้ยอย่ามาว่าเจ้ากะกายคือกัน
มีควายลาย
โอ้ย
มีควายลาย
ลายคือกันมาเฮ้ย
รถเพิ่มมูนี้แล้วจากสิรถซ้ำตัวลอยเนาะ
เจ้าคือเลือกเอาเลือกเอาแทบบ่ได้
เดียวไป
เจ้าอยู่น้ำลาวซะ YouTube YouTube แล้วผ่านเจ้าจังเมื่อยินบ่
กูบ่เอานะกูเอาซอกตัวนี้แหละเหลือแต่ดุนโอ้ยกะซองกะซ้ำคือเก่านี่แหละเฮ้ย
สองตกก็ร้อยหนึ่งอ่ะเอออันนี้ลูกฉัน
สามตัวก็ร้อยห้าสิบเอา
อันนี้ลูกฉันสองใจได้ถูกลูกสองใจ
เอาเมาให้มันเต็มที่
เมาให้มันเต็มที่
เมาให้โทรศัพท์
ไปหอดหานโทรศัพท์แล้วเงินเบิร์ด
ฉันก็จะได้โทรศัพท์เล่นไปที่โลก
ยังมาเบิ่งเราเบิ่งไม่
ใช้ฮะชิลองฮอตใช้มันสิชุดเลยนี่นะ
สุดอะไร
ไปหาซื้อโทรศัพท์ปะ
หาซื้อแนวกินได้ป่ะนี่แนวกินยังบ่ได้ได้นี่นะ
เออ
ยี่สิบบาทอ่ะบ่จากได้หยังแล้วแม่นางไปเที่ยงเอาน้ำเขานั่น
เสือสองตัว
อ่าอันไปเที่ยงเอาน้ำเขาเจ้านั่นน่ะ
สองตัวเขาซื้อ
เออ เออ
ร้อยสามสิบร้อยหกสิบ
อืมเด้อันถุงสีส้มน่ะออกมาให้น้ำนะถุงสีส้มนั่น เจ้าน่ะอยากฮ้อนอยู่ได้เนาะมื้อนี้นะ
ห่อนแรกข่อยเฮยย่อยเฮยยังอาน้ำเย็นมันเหี่ยวใส่
อืม
คอยมีดีฮิวด้วยกันมือคอยอันตัวนี้น่ะ
ไปงานกับพื้น
ไปงานกับคืน
ไม่ใช่แข็งนะ
นั่นดีอืมนั่นดี เออเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไปแต่ยังแน่ละมึง
เธอไม่เอาเหรออาร์ตี้
แบดกับเบิร์ดอาร์ติบอกว่าเนาะเดี๋ยวจะไปหาซื้อของอยู่ของกินเติม
ซื้อกว่าหมู่แห้งได้หลายกว่าหมู่เบิ่งนี่น่ะ
บางมือก็อยากขึ้นจากฉากบางมือก็แต่สร้างเฮ้ยยังอยู่บักถูก
ยังไม่หนีลูกหลานมีตั้งแต่ความเจริญเด้อความเสียจะได้
ใช้เขาเอจีด้วยจ้ะ
ยังแขกได้
เอาสวัสดีจ้า
ประจำได้หากบมันหมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมานเห็ดสวนก็งาม
ขอบคุณครับ
ได้หยังเลยค่ะ
จักได้ยัง
เอ็นเบ้าอาจอยู่หันบ่กล้าทักเพิ่นญาติบ่แม่นแม่นค่ะ
แม่จ้า
เออ
นี่เด้จำได้อยู่บ่นี่นี่นี่
โอ้ยคนงามเนาะ
สวัสดี
หากบหมันแท้
<laughs>
จะซุ่มลิ้น
ๆซื้อของไปปลูก
อืม
แม่อยู่
ไป ดีพอ เอฟ ซี พี่น้อง ยังไม่ได้กลับด้วยเอ้ย กำลังสิกลับบ๊ายบาย
สบายดี
<coughs> บ่จื้อเขาเจ้าบ่เฮ้ย
ไปนะเบิ้ง
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เคยมาเด้อค่ะมันมาแล้วก็พายเอาจ้า
เออ
โทรศัพท์น่ะสิฮอดฮอดโทรศัพท์
จังว่าไปมาเงินครับตอนมันสิเงินหมด
น้ำ ไปเบิ่งอันกางเกงในแหนบ่อาจเด้
เข้ากันเลย
ฮะ อาร์ตอาร์ตยายดำนั่นแหละ
มาปัญหาบัตรขี่รถเมื่อนั่น
กระโทรหาเฮ้ย
ตอนซื้อน่ะบ่ปัญหา
เฮ้ยคลิปนี้ก็เสียมรับพระจากซะก่อนละกันว่าสุขุสุคนพี่ๆก็ยังซื้อของกับท่านแล้วดอกพี่น้องเออมีนั่งที่ตัวอยากไปหาซื้อโทรศัพท์ก่อนกิจกรรมมาซื้อใหม่นางว่า เฮ้อ
เนาะประเทศเราอยู่
อืม ไป ไปได้แขก
มันคัก
มันคักบ่เออ
ซื้อรถที่ที่บ้านอีปึ๊ก
อืม
ได้บ่เฮ้ย
ไปไปย่างด้วยตุย แล้วจะสิพาย่างไปทางไหนน่ะนะ
เฮ้ยหมักลำบุญหน่อยนะครับมาขายหมักลำ
ขายขาย แล้วเจ้าน่ะสิไปเอาโทรศัพท์ก่อนบ่ จากสิกลับมาใหม่บ่หรือไหน
กลับมากลับมาเมื่อ
เอา เพิ่นพูด เพิ่นพูดนั่นยังบ่ได้อันน่ะอยู่
กูหิวจะดักหยอกเฮ้ย
<laughs>
แซ่บ กาแฟด่างมาได้ มันคือเข่าแต่มือนี่โฮมันงอก โฮมันแดงเลย
เฮ้ย พี่ดวงพี่อีกแล้วเนี่ยนะ อุ้ยเบี้ยดอกไม้เอ้ยเบี้ยต้นไม้ เออ
กินไหม